หลังการล่มสลายของจักรวรรดิวาเลเรีย แม้ว่าพวกมังกรเนี่ยจะล้มหายตายจากไปจนเกือบหมด ยุคของทหารราบก็ยังคงไม่กลับคืนมา เพราะการผงาดของกองคาราซาแห่งพวก Dothraki ที่ปรากฏตัวขึ้นจากการล่มสลายของเจ้าแห่งมังกร บนพื้นที่อันกว้างใหญ่ของเอสซอร์ดทหารราบเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับการโจมตีแบบสายฟ้าแลบของทหารม้าเบา ที่ติดอาวุธดาบโค้งอารัก และธนูศึกที่ยิงทำลายศัตรูได้จากระยะไกล แต่แล้วคนจำนวนมากก็ต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เมื่อได้รู้เรื่องราวการรบอันนองเลือดที่เกิดขึ้นที่นครโคฮอร์ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 400 กว่าปีก่อนเหตุการณ์ใน Game of Thrones ครับ นั่นเป็นตอนที่พวก Dothraki ขี่ม้าออกมาจากดินแดนทางตะวันออกของเอสซอร์ดเป็นครั้งแรก ผู้นำคาราซาในตอนนั้นเนี่ยคือคาร์ลเทมโม ที่พานักรบม้ามาด้วยนับหมื่นคน ไม่ว่ากองทัพคนเถื่อนนี้จะผ่านไปตรงไหนเนี่ย ที่นั่นก็ต้องราบเป็นหน้ากลอง นครอิสระอื่นๆเนี่ยเคยเผชิญกับการโจมตีเพื่อปล้นสะดมแบบนี้มาแล้ว แต่ไม่เคยเจอโจรที่มันมีจำนวนเรือนหมื่นแบบนี้ พอโดนกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถึงคราวของชาวโคฮอร์ครับ ที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าต่อไปอาจจะเป็นคิวของตัวเอง ก็เลยเพิ่มกำลังทหารรักษาเมืองขึ้นเป็น2เท่า เตรียมทหารม้าอาวุธหนักไว้รับมือกับพวกนักรบม้าของ Dothraki ตบท้ายด้วยการจ้างทหารรับจ้างอย่างพวก Bright Banners กับ Second Sons แต่ทำขนาดนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พอครับ ก็เลยต้องส่งคนไปที่แอสตาปอร์เพื่อซื้อ Unsullied มาเพิ่มอีก 3,000 นาย แต่ระยะทางจากแอสตาปอร์มาที่โคฮอร์นั้นไกลมากๆครับ ก็เลยต้องใช้เวลาเดินทางนาน ระหว่างนั้นโคฮอร์ก็เลยโดนพวก Dothraki ถล่มไปก่อน ก่อนหน้านี้กองโจรของคาวเทมโม ได้สู้แต่กับพวกชาวนาที่หวาดกลัว ในมือถือหอกไม้เหลาปลาย ก็คือฆ่าคนไร้อาวุธนั่นแหละครับ เพิ่งจะได้มาเจอกองกำลังติดอาวุธที่คิดหยุดยั้งพวก Dothraki อย่างจริงจังก็ที่โคฮอร์นี่แหละ พอเทมโมมาถึงโคฮอร์และได้เห็นกองทัพที่จัดตั้งขึ้นมาต่อต้านตน พวก Dothraki ทั้งหมดก็กระเฮี้ยนกระหือรือ ที่จะได้เข้าร่วมการต่อสู้ที่แท้จริง ครั้งนี้เทมโมจึงตั้งใจที่จะทำลายโคฮอร์ให้สิ้นซากและปล้นชิงทุกสิ่งจากเศษซากของเมือง แค่วันแรกในทหารรักษาการของโคฮอร์ก็โดนฆ่าตายจนเกือบเกลี้ยงแล้วครับ ทหารม้าหนักที่เตรียมไว้โดนเก็บเรียบ โดยทหารม้า Dothraki ที่คล่องตัวกว่า แถมยังโดนระดมยิงด้วยห่าธนูจากหลังม้า ทั้งในตอนที่พวก Dothraki เข้าบุก และตอนที่พวกมันถอยไปตั้งหลักเตรียมชาร์จอีกครั้ง ส่วนพวกทหารรับจ้างทั้งสองหน่วยที่จ้างมานี่ก็ต่างหนีศึกกันไปหมด เมื่อการต่อสู้ดูเหมือนจะสิ้นหวัง แสดงให้เห็นว่าพวกนี้เนี่ยมันไว้ใจไม่ได้แค่ไหน ทหารรับจ้างมากมายพร้อมที่จะฉีกสัญญาที่ทำไว้กับนายจ้าง เมื่อความตายคืบคลานเข้ามา